เอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ May Piscine Daily วันที่ 23 แล้วนะครับผม ก็วันนี้เรียกว่าไงดีล่ะมาเคลียร์ BSQ อีกเล็กน้อยนะครับแล้วก็ แบบว่ามีมาเดินแบบแบกคนช่วยนู่นช่วยนี่เนาะเพราะว่าของผมมาตอนนี้คือติดที่ 40 แล้วผมว่าคงไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> ก็รับสภาพไปนะครับคงไม่ได้ทำแบบถึง 43 ขนาดนั้นแล้วนะทุกคนคือผมพยายามไปให้ได้ไกลที่สุดแล้วแหละแต่แม่งไปได้แค่นี้เพราะว่าผมพูดตามตรงว่าสู้ชีวิตแต่ชีวิตไม่สู้กลับครับ 40 อย่างยากนะทุกคนใครที่เห็นคลิปนี้แล้วกำลังจะไป Piscine รอบถัดไปนะครับหลังจากคลิปนี้ก็ข้าม 40 ไปทำ 41 เลยแคมปัสไทยยังผ่านกันไปได้แค่แบบประมาณ 26 คนเองเพราะฉะนั้นแบบถ้าเป็นไปได้ก็ถ้าเวลาไม่ได้เหลือพอผมพูดตามตรงไม่อยากไปลงเลยตอนนี้ติด cooldown 2 ชั่วโมงนะหลังจากที่แบบเมื่อวานผมก็คือลงไปรอบนึงแล้วก็โดนติด cooldown ไปตึงๆนะฮะแล้วก็จริงๆ เดี๋ยวตอนประมาณวันพุธพรุ่งนี้ประมาณ 5 โมงเดี๋ยว BSQ มันจะปิดแล้วก็คือวันนี้เดี๋ยวผมก็น่าจะแบบว่าไปดูทวนแบบหาพวกช่อง leak อีกนิดนึงนะครับคงไม่มีอะไรมากแล้วล่ะเพราะว่า BSQ อุดกันไปเยอะแหละวันศุกร์อะทุกคนมันจะมีทำ Walkathon ก็คือเป็นเหมือนอารมณ์แบบ Popular Vote อะทุกคนก็คือเขาจะบอกให้เราทำการแบบเลือกคนที่แบบ Popular สุดในค่ายหรือเอาง่าย The แบกของค่ายนั่นแหละครับผมหวังว่าผมจะได้เป็นหนึ่งในนั้นนะวันนี้ก็ไปแบกคนมาเยอะพอสมควรนะครับผมแล้วก็ศุกร์นี้ก็มี Final Exam แล้วก็ปาร์ตี้ด้วยใช่ไหม Final Exam นี่ผมบอกเลยว่ามันอารมณ์เหมือนแบบเอายำรวมแบบของข้อสอบที่เราเคยทำมาก่อนหน้านี้3 ครั้งมาอัดรวมกัน ซึ่งไม่รู้ว่ารอบนี้เราจะได้ feedback หรือเปล่านะทุกคนเพราะว่าแบบรอบที่แล้วอย่าง Exam 2 อ่ะแม่งไม่มี feedback ให้ทุกคนแล้วแม่งโคตรยากเลยเป็นไงครับตอนนี้อีกวันที่ 23แล้วใกล้จบ PC แล้ว
คิดถึงบ้านอะคือเราออกจากบ้านมาทุกวัน บ้านตอนนี้คือกลับไปถึง4 ทุ่มแล้วก็นอนตื่นประมาณตี 5 6 โมงหลังๆมาก็อาจจะตื่นสายลงเพราะว่า pacing เรามันเร็วมันแบบไม่ต้องเร็วขนาดนั้นแล้วเหมือนตอนแรกไงเมื่อกี้ที่บ้านโทรมาคุยกันโอ้โหแบบถามว่าจะกลับไหมโอ้โห โอ้โหซึมอะแล้วแบบคือเราเพิ่งนึกได้ว่ามาที่บ้านแบบ23เอ้ย23วันแล้วตอนเนี้ย
จากบ้านมา 23 วันแบบไม่กลับมาเนาะ
แบบคือมันกลับไหมมันกลับแต่มันกลับไปอยู่แบบอยู่ก็ไม่ได้คุยกันขนาดนั้นเพราะว่าแบบถึงแล้วก็ดึกออกแต่เช้าอย่างเงี้ย <laughs> คือเหมือนกลับเพื่อไปนอนไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเอาเสื้อผ้าชุดใหม่กลับมา แต่แบบคือตอนถ้าพูดตรงๆก็คือตอนไปเขาชนไก่แบบที่ตอนไปแบบของโปรเจกต์เราปี3ยังไม่ขนาดนี้เลยแบบตอนนั้นอ่ะเพื่อนโทรหาพ่อแม่กันแล้วแบบโอ้ร้องไห้แต่ไม่ละนี่ไม่ขนาดนั้นเพราะว่ามัน5 วันเรารู้ว่า
แต่อันนี้มันหลักเดือนไง
มันเป็นเดือนอ่ะแบบว่ามันรู้สึกจริงๆแล้วว่าโอ้โหมัน คิดถึงมันคิดอะไรไม่ออกจริงๆมันเหนื่อยแล้วมันแบบโอ้โหเราไม่ได้คุยกับใครเรามาแบบอยู่แบบตัวเอง
มันคิดถึงบ้านไง คืออยู่มาเพื่อคือมาที่นี่คือทำโค้ดอย่างเดียวเลยไงไม่ทำอย่างอื่นเลยแล้วแบบ
มันไม่ได้คุยกับที่บ้านขนาดนั้นเลยงานการอะไรก็ไม่ได้คุยเราแบบ นี่ก็ผมก็ต้องจองหออีกจองหอในก็โอ้โหกว่าจะได้คุยกับที่บ้านกลับไปคือต้องทำเอกสารตอนดึกไง คือเอกสารตอนเช้าไม่ได้ทำไม่ตอนเช้าไม่ได้ทำอยู่นี่ทำไม่ได้ไงต้องไปทำที่บ้านโอ้โหเหนื่อย คือแบบว่าโหมา Piscine นี่คือถ้าไม่ได้อะไรอย่างน้อยคุณได้อย่างหนึ่งคิดถึงบ้าน
จริงคืออย่างน้อยแบบเอาจริงๆแล้วคนมาที่เนี่ยต่อให้คุณแม่งทำไม่ได้อะคุณแม่งจะได้ skill อะไรสักอย่างหนึ่งซึมกลับไปแน่ๆนะทุกคนคือแบบต่อให้คุณแม่งจะเริ่มจากศูนย์หรือแบบไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยอะคุณมาที่นี่ใช่ไหมอย่างน้อยมันซึมนะเว้ยแบบคุณแม่งได้เหี้ยอะไรกลับไปที่หลังจากการเรียนแน่นอนผมการันตีได้เลยนะทุกคนเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อย
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเหรอ
เกิดอะไรขึ้น เนี่ย <laughs> Nominate แตกครับทุกคน Nominate แตกไปทำให้หน้าไหน Nominate แตกเนี่ย
มันมีแค่ space ตัวเดียวที่อยู่ข้างหลังวงเล็บแล้วมันก็แตกเลย
แม้แต่ระบบตรวจเปิดก็ยังทำแตกได้สมแล้วจริงๆ
ไม่ใช่มันควรจะแบบบอกว่ามันเราผิดเหรอเออมันพังเองได้ด้วย
มัน ควรจะเป็นคนที่บอกว่าเราเป็นคนทำโค้ดแตกหรือไม่แตกสรุปแม่งแตกเอง โค้ดแม่งแตก
ช่วงนี้ทำของพังบ่อย
สนุกเลยทีนี้สนุกเลย <laughs> สนุกเลย นั่ง set rickroll กันเจ้าของเครื่องแม่งไม่กลับมาแล้ว ใครทำเนี่ยใครทำเนี่ย
ไม่คนพิมพ์อยู่นี่คนพิมพ์อยู่นี่ไม่เมื่อกี้แล้วเห็น
ดูแล้วดูไป rickroll แบบขึ้นอย่างนี้ โดนเกรียนแล้วเจ้าของเครื่องอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ว่าเจ้าของเครื่อง
อ้าวติวเตอร์เข้าแล้ว <laughs> เรียบร้อย นี่ไงผลของการลืมล็อกเครื่องเป็นอย่างนี้เลย
เดี๋ยวเรียเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวเรืออร่อยมากใช่ไหมลืมล็อกเครื่องเลย เออได้แล้ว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 
อ่ะคำถามต่อไปออกจาก full screen ยังไง
เอาจาก full screen ต่อ
ออกไงล่ะทีนี้
เออปิดไปปิดไป มีนก <laughs> มีนกรอต่อ มีนกลุงรอต่อ ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยไหมครับ
อร่อยเลย
วันนี้เป็นไงบ้างครับทำ BSQ ไป
ก็คิดว่าคงคืนนี้ก็คงอยู่เนี่ยนั่งเช็คอะไรเล่นๆลองเช็คเองแล้วก็ทำความเข้าใจกับโค้ดไปมาก
ตอนนี้ทำถึงซีไหนละ
C10 เขียวนะแต่เขียวไม่ครบ นี่มีคนตรวจให้ผิดนิดนึงไม่เป็นไร
อ๋อ
โดนไป92คะแนนไง
กำเลย
แต่ไม่เป็นไรไม่ตามแก้ละถือว่าเท่านี้แหละเอาเท่านี้เท่าที่ได้แล้วก็อันนี้ก็เนี่ยมีเหลือ C10 เหลือ BSQ แล้วก็ Shell 01ที่ผิดเพราะว่าชื่อเริ่มเติมตัว S ครับ
<laughs> คิดว่า BSQ จะได้สักกี่คะแนนครับ
ใช่ 100คะแนนได้ก็ดีครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับทำเสร็จได้ผมก็บุญแล้วครับ
โอเคเอาละครับเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็สำหรับบรรยากาศของ Piscine วันที่ 23 ก็ประมาณนี้นะครับผมพอดีเดี๋ยวมันก็ตอนนี้ก็ใกล้จะจบ Piscine แล้วนะครับเดี๋ยวก็อีกไม่กี่วันก็จะถึงวัน Final Exam ของเราแล้วนะผมก็เดี๋ยวคงต้องไปเตรียมตัวเรื่อง Final Exam ด้วยอาจจะต้องกลับไปอ่านบทแรกๆ C0 ถึง C10 ประมาณนี้แหละแต่เห็นได้ข่าวว่าน่าจะมี C13 อะไรมาออกด้วยนะทุกคนแล้วคือแบบ นั่นแหละแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับมันจะเป็นวันสุดท้ายของโปรเจกต์ BSQ แล้วด้วยนะครับก็อาจจะได้ตรวจกันพรุ่งนี้เลยนะครับแต่เดี๋ยวขอดูก่อนว่าจะได้ตรวจหรือเปล่านะฮะ มาติดตามชมต่อกันในคลิปต่อไปได้ครับพรุ่งนี้ก็ได้ลงคลิปของพรุ่งนี้แล้วแหละนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็คิดเห็นยังไงก็รบกวนฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับผมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใช่ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ